เมื่อผู้วิจัยส่งเอกสารมาที่ IRB ของสถาบันตนเอง ขั้นตอนต่อมาก็คือการตรวจสอบความครบถ้วนและความถูกต้อง โดยเจ้าหน้าที่จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์จะเป็นผู้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมด และจากนั้นจะนำเสนอต่อประธาน รองประธาน หรือเลขา ซึ่ง3ท่านเหล่านี้จะเป็นผู้พิจารณาว่าโครงการที่ยื่นเข้ามานั้น จะถูกรับการพิจารณาแบบยกเว้น แบบเร่งรัด หรือเป็น Full Board Review หลังจากที่ประธาน รองประธาน หรือเลขาได้พิจารณาแล้วว่าโครงการนั้นจะต้องถูกพิจารณาแบบเร่งรัด สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือผู้ที่ทบทวนโครงการนี้จะต้องมีอย่างน้อย2ท่านด้วยกัน ซึ่งประธาน รองประธาน และเลขาจะทำหน้าที่ในการพิจารณาเลือกผู้ทบทวนโครงการที่เหมาะสมกับประเภทของโครงการนั้นๆ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักงานก็จะส่งเอกสารทั้งหมดให้ผู้ทบทวน เมื่ออ่านเสร็จแล้วจะส่งกลับมาที่เจ้าหน้าที่สำนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานจะทำหน้าที่รวบรวมความคิดเห็น และเสนอประธานหรือรองประธานให้เซ็นเอกสาร และส่งออกเอกสารเพื่อชี้แจงผู้วิจัย หากมีข้อแก้ไข แต่หากไม่มีข้อแก้ไขโครงการนั้นก็จะได้รับการรับรองได้เลย ในบางกรณีหากผู้ทบทวนมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ท่านหนึ่งอาจจะมองว่าโครงการนี้มีความเสี่ยงมากกว่าความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน โครงการนี้อาจจะถูกยกระดับเป็น Full Board ได้เช่นเดียวกัน สำหรับโครงการที่ถูกระบุตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องเข้ารับการพิจารณาแบบ Full Board Review หากมีการเกี่ยวข้องกับการขอความยินยอมในอาสาสมัคร โครงการนั้นจะต้องมีผู้อ่านจำนวนทั้งหมด 3 คนด้วยกัน ได้แก่ 2 คนแรกจะเป็นคนอ่านในเชิงวิทยาศาสตร์ และคนที่ 3 จะเป็นคนอ่านสำหรับ lay person ก็คือจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องใน field นั้นๆ เพื่อมาอ่านเอกสารการขอความยินยอม และการให้ข้อมูลแก่อาสาสมัคร ว่าเหมาะสมและควรที่จะมีข้อแก้ไขอะไรบ้าง หลังจากที่ผู้ทบทวนทั้ง 3 ท่านได้ทำการทบทวนแล้ว ก็จะส่งผลกลับมาที่เจ้าหน้าที่สำนักงาน หรือผู้ช่วยเลขา เพื่อบรรจุในวาระการประชุม และเข้ารับการพิจารณาจากคณะกรรมการเต็มรูปแบบ หลังจากมีมติจากการประชุมในครั้งนั้นแล้วว่ามีมติอย่างไร เจ้าหน้าที่ก็จะนำส่งมตินั้นให้ผู้วิจัยได้มีการชี้แจงแก้ไขกลับมา นี่คือกระบวนการขั้นตอนโดยคร่าวๆของการพิจารณาโครงการของคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ค่ะ